ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะ รอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังบรรยายเรื่องของ การอานิสงส์การรักษาศีลและก็โทษ การละเมิดศีลนะ ซึ่งญาติโยมที่ติดตามรับฟังมาก็คงจะพอรู้ความเป็นไป ว่า อาตมาได้บรรยายไปถึงไหนบ้างแล้วนะ ในช่วง ต้นๆช่วงแรกๆหรือว่า 3-4 วันที่ผ่านมา ญาติโยมก็ได้ฟัง โดยมากมักจะได้ยินพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลประกอบด้วยธรรมเหล่านี้เหล่านี้แล้ว มักจะไปเกิดในนรกนะหรือว่าเหมือนถูกโยนทิ้งลงสู่นรกเหมือน ถูกนำตัวไปเก็บไว้ในนรกก็คือ ธรรมนี้คืออะไรธรรมคือการฆ่าสัตว์บ้างการลักทรัพย์บ้าง หรือว่าการผิด กาเมสมิจฉาจารบ้างอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็บุคคลผู้ ประกอบด้วยธรรมเหล่านี้คือ การเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิด เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็จะเกิดในสวรรค์เหมือนถูกเชิญตัวให้ไปประดิษฐานไว้ฉะนั้นอะไรอย่างเนี้ยโดยมากญาติโยมมักจะได้ยินพระดำรัสอย่างนี้บ่อยๆในช่วง 3-4 วันที่อาตมาได้นำมาบรรยายเนี่ย วันนี้อาตมาก็เลยคิดว่าอยากจะให้โยมได้ดูตัวอย่างนะดูตัวอย่าง โทษของการละเมิดศีลนะ โทษของการละเมิดศีลจะเป็นข้อ 1 2 3 4 5 ก็ดีนะแต่ช่วงนี้อาตมาจะให้ญาติโยมได้ฟัง โทษของการละเมิดศีลเกี่ยวกับ ข้อที่1นะคือการฆ่าสัตว์เนี่ยการเบียดเบียนสัตว์ ว่าจะได้รับโทษอย่างไรเนี่ย ที่เราได้ฟังว่า มักจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกวิบากกรรมของการฆ่าสัตว์อย่างนี้นะ วันนี้ก็เลยจะให้ญาติโยมได้ฟังเรื่อง ที่เป็นตัวอย่าง ที่ได้กล่าวเอาไว้ อาตมาเลือกเอาใน ลักขณสังยุต ปฐมวรรคที่ 1 อัตถิสูตรว่าด้วย โครงกระดูกลอยฟ้าเป็นเหตุให้แย้ม อยู่ในพระไตรปิฎก สังยุตตนิกายนิทานวรรคโยม ในวรรคนี้เกี่ยวกับเรื่องของเปรตแทบทั้งนั้นเลยนะเรื่องของพระโมคคัลลานะ และก็พระลักขณะ นะพระโมคคัลลานะนั้น ท่านจะ แย้ม ในตอนที่ ท่านเห็นเปรตนี่แหละ พระลักขณะก็จะถามนะท่านก็จะตอบ เดี๋ยวเรื่องราวเป็นอย่างไรญาติโยมก็ ดูเรื่อง ละเอียดในสูตรเลยนะ ว่าด้วยโครงกระดูกลอยฟ้าเป็นเหตุให้แย้มข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเวฬุวันกรันทกะนิวาปสถานกรุงราชคฤห์ก็สมัยนั้นแล ท่านพระลักขณะกับ ท่านพระมหาโมคคัลลานะอยู่บนภูเขาคิชกูฏ ครั้งนั้นแลเวลาเช้าท่านพระมหาโมคคัลลานะ นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปหาท่านพระ ลักขณะ จนถึงที่อยู่ครั้นเข้าไปหาแล้วได้กล่าวชวนท่านพระลักขณะว่ามาไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ ด้วยกันเถิดท่านลักขณะ ท่านพระลักขณะรับคำท่านพระมหาโมคคัลลานะว่าอย่างนั้น ลำดับนั้นแลท่านพระมหาโมคคัลลานะ กำลังลงจากภูเขาคิชกูฏได้แย้มขึ้นในที่แห่งหนึ่ง แย้มคือ แย้มริมฝีปากเล็กน้อยนะ ที่นั้นท่านพระลักขณะได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะ ว่าท่านโมคคัลลานะ อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้แย้ม ท่านพระมหาโมคคัลลานะตอบว่าท่านลักขณะ มิใช่เวลาที่จะเฉลยปัญหาข้อนี้ ท่านจงถามผม ในสำนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด ครั้งนั้นแลท่านพระลักขณะ กับท่าน พระมหาโมคคัลลานะ เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต ภายหลังภัตตาหารแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระลักขณะ นั่งเรียบร้อยแล้วได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะ ว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อลง จากภูเขาคิชกูฏท่านได้แย้มขึ้นแล้วในที่แห่งหนึ่ง ดูก่อนท่านพระมหาโมคคัลลานะ อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้แย้มขึ้น อาตมาอ่านยาวเลยนะ <laughs> ยังไม่ต้องอธิบายข้อความง่ายแล้วนะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นโครงกระดูกลอยอยู่ในเวหาส พวกแร้งบ้างกาบ้างพญาแร้งบ้างต่างก็ โผถราตามเจาะจิกทิ้ง ถึงโครงกระดูกนั้น ได้ยินว่าโครงกระดูกนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง ผมคิดว่าอัศจรรย์จริงหนอไม่เคยมีมาหนอ สัตว์แม้เห็นปานนี้ก็จักมียักษ์แม้เห็นปานนี้ก็จักมี การได้อัตภาพแม้เห็นปานนี้ก็จักมีอ๋อเป็นเพราะอย่างนี้เองโยม ที่ ท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านยิ้มหรือว่าแย้มนะเพราะว่า ปกติแล้วพระอรหันต์ท่านจะไม่ยิ้มไม่แย้มอะไรง่ายๆนะ ถ้าไม่มีเหตุอะไร จำเป็นที่สมควรเนี่ยท่านจะไม่แย้มเลยเพราะว่า ท่านไม่มีโลภะแล้วโดยมากพวกเราที่ยิ้มก็ดีหัวเราะก็ดีรื่นเริงก็ดีเนี่ย เกิดจากโลภะแทบทั้งนั้นเลยนะ ที่จะเป็นกุศลบ้างก็มีนะเช่นเวลาฟังธรรมะ เวลาบรรยายธรรมะชื่นชมมีความรู้ความเข้าใจในธรรมะ ก็จะยิ้มแย้มเรียกว่ารื่นเริงในธรรมรื่นเริงในกุศลธรรม แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับบุญกุศล ไม่เกี่ยวกับเรื่องธรรมเรื่องวินัย โดยมากพวกเราก็ยิ้มแย้มหรือว่าหัวเราะเพราะโลภะแทบทั้งนั้นแหละโยม ทีนี้พระอรหันต์เนี่ยท่านไม่มีโลภะแล้ว ท่านจะไม่ค่อยยิ้มแย้มอะไร บ่อยนักโยม ในครั้งนี้ ท่านพระโมคคัลลานะท่านก็แย้ม ที่ท่านแย้มเพราะ ท่านก็อัศจรรย์ที่ท่านเห็นสัตว์ ที่มีแต่โครงกระดูกนะ โครงกระดูกลอย ไปในอากาศเนี่ยไอ้พวกแร้งกาก็ลุม จิกเจาะถึงโครงกระดูกโครงกระดูกนั้นก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดทรมาน ท่านก็มาคิดว่าโอ้สัตว์มีรูปร่างอย่างนี้ก็มีเนาะ อัตภาพอย่างนี้ที่เกิดจากกรรมอย่างนี้ก็มี ท่านก็เลยแย้มขึ้นมาว่ามันแปลกประหลาดมากที่ มีสัตว์รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้นะ ท่านก็ตอบ ท่านพระลักขณะไปอย่างนี้ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายเป็นผู้มีจักษุหนอ เป็นผู้มีญาณหนอ เพราะว่าแม้สาวกก็จักรู้จักเห็นสัตว์เช่นนี้ หรือจักเป็นพยาน เมื่อก่อนเราได้เห็นสัตว์ตนนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พยากรณ์ไว้ หากเราพึงพยากรณ์สัตว์นั้นไซ คนอื่นๆก็จะไม่พึงเชื่อถือเรา ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์สิ้นกาลนาน แก่ผู้ไม่เชื่อถือเรา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์นี้เป็นคนฆ่าโค อยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง ด้วยผลของกรรมนั้น เขาจึงหมกไหม อยู่ในนรก หลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี ด้วยผลของกรรมนั่นแหละที่ยังเหลืออยู่ เขาจึงต้องเสวยการได้อัตภาพ เห็นป่านนี้ โยม อันนี้พระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันนะ ว่า ที่จริงพระองค์ก็ชมพระโมคคัลลานะก่อนนะว่า สาวกของเราเป็นผู้มีจักษุก็คือมีตาทิพย์อยู่นะ สามารถเห็นในสิ่งที่ ปุถุชนคนเราธรรมดามองไม่เห็น แม้พระองค์ก็ทรงยืนยันว่าสัตว์ตัวเนี้ย พระองค์ก็เคยเห็นมาแล้วในสมัยตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆตอนตรัสรู้ใหม่ๆแต่ว่าพระองค์ไม่ได้พยากรณ์กับใครๆนะ ทำไมจึงไม่พยากรณ์ ท่านก็ตรัสว่าถ้าพยากรณ์ไปแล้ว ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันเนี่ย ไม่มีใครคนอื่นเห็นด้วยเนี่ย คนที่เขาฟังเขาก็จะไม่เชื่อโยม เมื่อไม่เชื่อก็อาจจะคิดไม่ดีกับพระพุทธเจ้า หาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พูดเรื่องไร้สาระพูดเรื่องไม่เป็นจริงพูดเรื่องพิสูจน์ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ เมื่อไม่เชื่อพระพุทธเจ้า แทนที่เขาจะเกิดประโยชน์จากการพยากรณ์จากการตรัสบอกของพระพุทธเจ้านี่กลับมีโทษโยม ก็มีโทษไปตำหนิติเตียนสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้า ไปหาว่าพระพุทธเจ้าพูดไม่จริงโกหกอะไรอย่างเงี้ย พระองค์จึงไม่ทรงพยากรณ์โยม เพื่อเรียกว่าเพราะความอนุเคราะห์ความกรุณา ต่อสรรพสัตว์จึงไม่พยากรณ์ แต่นี้เมื่อพระโมคคัลลานะมาเห็นเหมือนกับที่พระองค์ทรงเห็นเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงพยากรณ์ยืนยันว่ามีจริง เรียกว่ามีพยานหลักฐานแล้วนะ พระองค์จึงพยากรณ์ให้กับภิกษุทั้งหลายได้รู้และก็ แสดง กรรมของเปรตตัวเนี้ย ว่าทำไมจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตมีแต่โครงกระดูก ลอยไปในอากาศให้พวกอีแร้งอีกามันลุมจิกลุมเจาะ ด้วยความทุกข์ทรมานเนี่ย พระองค์ก็ทรง รู้เรื่องกฎแห่งกรรมของ เปรตตัวนี้ว่าอดีตชาติเนี่ย เขาเคยเป็นคน ฆ่าโค อาจจะเป็นอาชีพเพชฌฆาตโยม ฆ่าโคขายเหมือนกับนายจุนทะสุกริกะ ที่ฆ่าหมูมา55ปีร้อง โอดครวญโหยหวนทรมานเหมือนกับถูกไฟในอเวจีนรกมันเผาอยู่7วันก่อนตาย ที่ญาติโยมเคยได้ฟังที่อาตมาเคยเล่าให้ญาติโยมได้ฟังนะ ไอสัตว์ตัวนี้ก็เหมือนกันโยมที่เป็นเปรตเนี่ยในชาติก่อน เป็นคนฆ่าโคอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เองโยม หาความสงสารเมตตากรุณาต่อสัตว์ไม่ได้นะ มีอาชีพในการฆ่าในการทรมานในการทำลายชีวิต ล้างผลาญชีวิตของคนอื่นคงจะมากพอสมควรเลยโยม ตายไปเห็นไหมโยมตกนรกอยู่ตั้ง เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนปีเห็นไหมโอ้โหยังเป็นแสนปีนะ เนี่ยผลของกรรมที่ยังเหลืออยู่ต้องมาเสวยวิบากกรรมเป็นเปรตลอยไปในอากาศเนี่ย โยม นี่แหละโยมที่โยมได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะที่อาตมาได้อ่านให้ญาติโยมฟังในตอนต้นนะ บอกคนผู้มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะประกอบด้วยธรรมเหล่านี้ เมื่อตายไปแล้วก็ย่อมเกิดในนรกเหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้อาตมา อ่านให้โยมฟัง ต้องการให้ญาติโยมเห็นตัวอย่างจริงๆนะ มีอยู่จริงๆด้วย ญาติโยมที่ยัง เลิกการฆ่าสัตว์ไม่ได้เลิกการเบียดเบียนสัตว์ไม่ได้ ก็จะได้กลัวต่อผลของบาปกลัวต่อผลของกรรมที่มันจะตอบสนองเรา แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้น ในสมัยพุทธกาลอีกเรื่องหนึ่งนะที่กล่าวเอาไว้ในคาถาธรรมบท เรื่องนายโคคาตโยม นายโคคาตนี้ก็ เลี้ยงโคแล้วก็ฆ่าโคขายนะ แกก็ฆ่าวัวฆ่าโคมาหลายปีเหมือนกัน นะปกติ นายโคคาตนี้ แกก็จะกินข้าวกับเนื้อเป็นประจำเป็นประจำนะ ถ้าไม่มีเนื้อทำอาหารนี่แกไม่กินนะ <laughs> เรียกว่ากินเจไม่เป็นกินมังสวิรัติไม่เป็นว่างั้นเถอะโยม อาหารทุกมื้อต้องมีเนื้อนะไม่มีเนื้อแกไม่กินเลยใครๆเขาก็รู้ อันนี้วันหนึ่งแกฆ่าโคแล้ว แกก็เอาเนื้อวัวนี่แหละไปขายเก็บไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ทำกับข้าว ก็ให้ภรรยาเอาไปทำกับข้าวนะตัวเองก็ไปอาบน้ำเตรียมที่จะมากินข้าว อันนี้เพื่อนของท่านเนี่ยเพื่อนของนายฆ่าโคเนี่ย ก็มาซื้อเนื้อที่บ้าน ว่าจะเอาไปเลี้ยงแขกที่มาเยี่ยม เมียนายโคคาดก็บอกว่าเนื้อที่จะขายไม่มี มันมีแต่เนื้อแค่นี้แหละเอาไว้ให้เพื่อนของท่านซึ่งไปอาบน้ำอยู่เนี่ย เพื่อนของนายโคคาดก็ขยันขยอบอกขายให้เราเถอะขายให้เราเถอะ เมียก็กลัวนะเพราะว่า ถ้าขืนให้เนื้อชิ้นสุดท้ายไปเนี่ย นายโคคาดซึ่งเป็นสามีแกไม่กินข้าวแน่และแกจะโกรธนะก็ไม่กล้าให้ ก็ไม่ยอมให้ว่างั้นเถอะโยม เมื่อไม่ยอมให้เพื่อนของนายโคคาด ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนก็มาเยี่ยมอยู่ที่บ้านไม่มีอะไร ที่จะเลี้ยงต้อนรับขับสู้นะ ก็ถือเอาไปโดยพลการโยมถือเอาเนื้อชิ้นนี้ ไปโดยพลการ พอนายโคคาดกลับมาเนี่ย ที่จริงเมียยังไม่ได้บอกนะ เมียก็ไปทำกับข้าวรอแต่ว่าไม่มีอาหารที่เป็นเนื้อเลย ยกข้าวยกกลับ ไปตั้งไว้ให้นายโคคาด พอนายโคคาดกำลังจะกินข้าวอ้าว ไม่เห็นมีกับข้าวที่ทำด้วยเนื้อเลยล่ะ เนื้อหายไปไหนนะ เมียก็บอกให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ว่าเพื่อนของท่านเอาไปแล้ว แกก็เลยโมโหโยม โมโหพูดกับเมียว่าอ้าวเธอก็รู้เนี่ย ว่าฉันเนี่ยถ้าไม่มีเนื้อฉันไม่กินข้าว เนื้อนี่มันหายากมากหรือยังไง แกถือมีดลงไปเลยโยม มีดที่แกเคยแทงวัวนะ พอแกถือมีดลงไปเนี่ยเดินไปที่คอกวัวโยมเอามือล้วง เข้าไปในปากดึงลิ้นวัวตัวหนึ่งออกมานะโยม ดึงลิ้นมันออกมาเนี่ยเอามีดที่แกถือนะเชือด ที่โคนลิ้นนะ เชือดที่ลิ้นโยม โยมนึกถึงภาพก็แล้วกัน วัวตัวนั้นมันดิ้นทุรนทุรายเลือดไหลนอง แล้วก็ตายไปนะแกไม่ได้สนใจเลยนะว่าวัวมันจะเป็นยังไง แกถือเนื้อ ขึ้นมาให้ภรรยาเอาไปปิ้งนะ ทำเป็นเรื่องธรรมดาโยมแกถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยเนี่ย นะไม่รู้ว่าสัตว์นั้นมันเจ็บมันปวดรวดร้าวทรมานขนาดไหนไม่เคยนึกถึงไม่เคยกรุณา พอเมียเอาเนื้อไปเอาลิ้นไปปิ้งโยมพอเอาไปปิ้งแล้ว ก็หั่นเป็นชิ้นๆนะ เอามาวางไว้ในถาด สำรับกับข้าวแกก็นั่ง จะกินข้าว พอตักข้าวเข้าปาก หยิบ ชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งนะ ก็คือลิ้นที่ซอยแล้วนะวางไว้ในปากอยู่ ขณะที่เนื้อ ชิ้นเนื้อหรือชิ้นลิ้น ที่ปิ้งแล้วนะ วางไว้ในลิ้นโยมลิ้นของแกนี่มันขาดทันทีเลยมันขาดตกลงมาที่ จานข้าวเลยนะ เลือดไหลนองออกจากปากเหมือนกับวัวตัวนั้นแหละโยมแกร้องโหยหวน โยมไม่มีใครช่วยได้ไม่มีใครเอามีดไปตัดนะ แต่ลิ้นของแกมันขาดตกลงมาเองด้วยวิบากกรรมที่แกไปทำกับวัวตัวนั้นนะ และแกไม่ใช่ทำกับวัว ตัวนี้ตัวเดียวนะ วัวตัวอื่นๆที่แกเคยฆ่าน่ะแกก็ฆ่ามัน มาหลายปีไปงั้นเถอะโยมเป็น50 ปีสั่งสมซึ่ง บาปกรรมในการฆ่าสัตว์และก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ด้วยนะ และแกก็ตายไปโยมพอตายไปแล้วเนี่ยพุทธเจ้าก็พยากรณ์ว่าแกไปเสวยวิบากกรรมที่อเวจีมหานรก นะ ไม่รู้ตอนนี้พ้นมาจากนรกหรือยังโยม นายโคฆาตนั้น อันพวกเราเนี่ยที่ยังฆ่าสัตว์อยู่นี่ก็ขอให้ระวังไว้บ้างนะ การเบียดเบียนสัตว์สัตว์มันก็ มีเลือดสีแดงเหมือนกันนะมีตับไตไส้ปอด สัตว์ก็รักชีวิตของสัตว์เราก็รักชีวิตของเรา เราจึงไม่ควรฆ่าสัตว์พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า บุคคลควรทำตนให้เป็นอุปมา นะ จึงไม่ควรฆ่าผู้อื่นไม่ควรใช้ให้คนอื่นฆ่า มันเป็นกรรมจริงๆโยม กรรมที่จะตอบสนองเราไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าแล้วก็ชาติต่อไป มันรออยู่แล้วล่ะโยมนะมันรอเราอยู่แล้ว ใครที่ฟังรายการนี้อยู่ยังไม่เรียกว่ายังเลิกฆ่าสัตว์ไม่ได้นะเห็นการฆ่าสัตว์เป็นเรื่องสนุก เห็นการฆ่าสัตว์เป็นคิดแต่ว่าเรื่องปากเรื่องท้องถ้าไม่ฆ่าจะกินอะไรเนี่ย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านะคาสะเหตุปิกริยปาปังโยม ไม่ควรทำบาปเพราะเห็นแก่กินนะ เราก็อยากกินเนื้ออยากกินกับข้าวที่อร่อยอร่อยโยมแต่เราก็ฆ่าชีวิตเข้ามาโยม เป็นอาหารที่ได้มาเพราะ อาศัยความโศกเศร้าน้ำตานองหน้า ของคนอื่นนะเรียกว่า เป็น อะไรดี มีความสุข มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เนี่ย มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เราให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นก็จะต้องถึงตัวเรา นี้เป็นวิบากกรรม โยมฟังโยมก็ พิจารณา ให้ดีกันแล้วกันนะพอเลิกได้ก็เลิกโยมเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์เนี่ย ทีนี้อรรถกถาที่ท่านขยายความในสูตรนี้นะ อาตมาก็จะอ่านให้ญาติโยมได้ฟังแต่ก็คงจะไม่จบนะเดี๋ยวโยมก็ฟังตอนต้นไปก่อนนะ ในลักษณะสังยุตมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ พระลักษณะเถระที่ท่านกล่าวว่าอายสมาจะ ลักขณเถโรเป็นผู้อุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นผู้หนึ่งแห่งชตินจำนวน1,000 คน บรรลุพระอรหันต์ในเวลาจบอทิตตปริยายสูตร พึงทราบว่าเป็นพระมหาสาวกรูปหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นที่ว่าพระลักษณะนี้เป็นใครบาง ท่านก็ถามมาว่าเป็นใครกลัวว่าพวกเราจะไม่รู้ ส่วนพระมหาโมคคัลลานะนั้นพวกเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะ ท่านว่าพระลักษณะนี้เป็นชตินอยู่ในชติน 1,000 รูปนะที่เป็นบริวารของอุรุเวลกัสสปะ นาทีกัสสปะและก็ขยากัสสปะนะ พระพุทธเจ้าแสดงอธิตตปริยายสูตรเนี่ย ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะชื่อว่าพระลักษณะ ก็เพราะเหตุที่ท่านประกอบด้วยอัตภาพสมบูรณ์ด้วยลักษณะ บริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวงเสมอด้วยพรหม เรียกว่าสมบูรณ์ด้วยลักษณะของบุรุษทั้งหมดเลยเป็นผู้ที่มีร่างกายดุจกายพรหมมางั้น ฉะนั้นจึงได้สมัญญาว่าลักษณะ ส่วนพระมหาโมคคัลลานะ บรรลุพระอรหันต์ในวันที่7นับแต่วันที่ท่านบวช เป็นพระอัครสาวก องค์ที่สองก็คือ อัครสาวกข้างซ้ายนะข้างขวาก็ท่านพระสารีบุตรโยม อันนี้ญาติโยมก็คงจะพอนึกออกแล้วก็เข้าใจนะ อันนี้เป็นอรรถกถาที่ท่านขยายในเบื้องต้น นะส่วน อรรถกถาที่ท่านจะขยายโดยละเอียด เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปนะวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร